สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ เก้า มีนา สองพันยี่สิบสาม กัน Product ทุกตัวนะครับ ไม่ไปไหนเลย เหตุผลมีอย่างเดียว นั่นก็คือเทรดเดอร์รอข่าวสำคัญในวันพรุ่งนี้ นั่นก็คือ เอ็น เอฟ พี Report กับ Unemployment Report นะครับสำหรับยูโรก็อย่างที่เห็น Balancing อยู่ในกรอบแคบมาก ๆ พฤติกรรมแบบนี้มีเหตุผลเดียว นั่นก็คือเทรดเดอร์ไม่มีข้อมูลในการเทรดนะครับ เพราะว่าข่าวสำคัญมันออกวันพรุ่งนี้ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้น Market Context ตอนนี้ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ Balance Area Low เรายังไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหน แต่เบื้องต้นเซตไว้ก่อนที่ Major Support เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าเทรดเดอร์รอข่าวสำคัญ เป็นไปได้สูงเหมือนกันวันนี้ที่ตลาดนั้นจะ Balancing อยู่ในกรอบเดิมนะครับ ซึ่งแคบมากๆ หรือถ้าหากว่าเบรกออกมาใต้ Initial Support แม้ว่า Seller จะ Control Market แต่เนื่องจากว่า Trader ส่วนใหญ่รอข่าว ราคาอาจจะลงมาไม่ถึง Major Support ก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโร ปอนด์ดอลลาร์เองก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าเทรดอยู่ในกรอบแคบมากๆ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมี Good Trade Location นะครับ อยู่ที่ Area Breakdown ก็ตาม แต่ถ้าเทรดเดอร์รอข่าวสำคัญแบบนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ย โอกาสที่ตลาดนั้นจะ move ไปได้มากกว่านี้ก็ค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์มากที่สุดก็คือตลาดจะติดอยู่ระหว่าง initial support และ initial resistance โดยอาจจะขึ้นไปไม่ใกล้เคียงกับ initial resistance zone ด้วยซ้ำนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ต้องรอสถานการณ์ที่ดีกว่านี้ ถ้าคิดที่จะเทรดในวันนี้นะครับ โอเค นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำเองก็ไม่ต่างกันนะครับ เทรดเดอร์รอข่าวสำคัญที่จะมีในวันพรุ่งนี้ Balance Area Low ที่เราคาดการไว้นะครับ นั่นก็คือที่ขอบล่างของ Balancing Area เจ็ด วันเก่าตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นตลาดนั้นยังโฮอยู่เหนือ Balance Area Low ของ เจ็ด วันนี้อยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะติดอยู่ใน range นี้ระหว่าง Initial Support แล้วก็ Initial Resistance รอข่าวในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำดาวโจนส์เองก็เช่นเดียวกันนะครับ ยัง Balancing อยู่ในกรอบแคบๆ เหนือ Balance Area Low แปด วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีโอกาสเป็นแบบเดิมนี่แหละ นั่นก็คือน่าจะ Balancing อยู่ระหว่าง Initial Support แล้วก็ Initial Resistance รอข่าวสำคัญในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ